ก็สวัสดีครับผมมาเจอกันอีกแล้วกับอีสานคักโพดเปตองครับ วันนี้เราก็มาอยู่ที่สนามเปตองหมู่บ้านพฤกษาซีครับ เป็นการแข่งเปตองประเภททีมคู่ครับ ระหว่างเวียคู่กับขวัญ เจอกับพี่ซาร่าคู่กับพี่สิทธิ์ครับพี่ซาร่าเข้ามาเปลี่ยนได้สวยครับผม เอาแล้วครับ ขวัญจัด ตีเปลี่ยนได้ไหมเต็มใบครับเปลี่ยนครับผม เอาครับพี่ซาร่าครับพี่ซาร่า มาโยนมา เบาไปครับพี่ซาร่าออกแรงไปนิดนึงครับผม เอาครับเปลี่ยนได้สวยครับ ขวัญ ตีโดนนับหนึ่งติดนับสองครับสวยงามจริงๆครับเต็มใบเลยครับ หนุ่มหน้ามนคนคลองสามครับน้องขวัญของเรา พิสิทธิ์เข้ามาเปลี่ยนได้สวยครับ เอามาอีกสักเม็ดขวัญว่า <laughs> สวยครับตีเปลี่ยนครับผม พิสิทธิ์น่าจะตีเหมือนกันครับ ใส่เอาแค่เปลี่ยนครับผม ก็ใช้สกอร์7 แต้มเกมครับผม เอาแล้วครับ เวียครับจะเข้ามาเปลี่ยนไหมเปลี่ยนได้สวยงามครับพิสิทธิ์เหลือ1 ใบ ตีติดนับสอง ตีแค่เปลี่ยน เวีย ถ้าเข้าได้ก็1 แต้มครับผม สวยงามครับ1 แต้มครับเอาครับผมเรามาดูกันต่อไม้ที่2ครับผม ก็ตอนนี้เราก็อยู่ที่สนามเปตองหมู่บ้านพฤกษาศรีครับคลองหลวงคลองสามปทุมธานีครับผม เบียร์เข้ามา คุมแก่นได้สวยงามครับ พี่ซาร่า อยู่ในโซนเหมือนกันครับแต่ยังไม่เปลี่ยน ครับพิสิทธิ์ตี เต็มใบครับติดนับสอง นิดเดียวนิดเดียวครับขวัญ เต็มใบ ติดด้วยครับ2 แต้ม โอ้ ยังไม่เปลี่ยนครับโทษที อ้าว เปลี่ยนนะ พิสิทธิ์ตี สวยงาม2 แต้มนี่ของจริงครับ เวียครับเวีย ยังไม่เปลี่ยนครับ2 แต้มอยู่นะครับ ขวัญ น่าจะ drop เข้ามา ปัน น่าจะหลุดนะครับ เอาลากแกน <laughs> กี่แต้มแล้ว เฮ้ย ลากแกนของจริง เข้าเอา4ครับผม ถ้าเข้าได้4แต้มก็ออกแซงไปเป็น4-1
ติดก็สี่
ครับ ถ้าเข้าได้ สวยงามครับ4แต้มครับผม ออกนำไป4-1ครับ มา ชมกันต่อครับผม เอาครับ เอาลูกไหมนาอยู่หน่อยนาอยู่หน่อย
ลูกผมอยู่กับพี่ขวัญ
เอาก่อนละ
พี่ขวัญยืมผม
โอเค
ผมยังไม่ได้สักตาเลย
อ้าวเข้ามาคุมแก่นได้สวยครับพี่ซาร่าออกนำเป็นไป5-1ครับผม
เปลี่ยน
เปลี่ยนไหมไปดูดิ ดูดีๆ <laughs>
น่าจะยัง
น่าจะยังเหรอ เปลี่ยนก็ตีครับ
เดี๋ยวไปเตะลูกสวย
มาครับพี่สิทธิ์ นึกว่าเต็มใบเมื่อกี้ ย้ำใหม่ย้ำใหม่ย้ำใหม่เอาแกนไม่ออกเปลี่ยนครับ
แต่สาราดี
เอาครับแกนอยู่นี่ครับผมแกนอยู่นี่ ครับ เอาครับ เอาแล้วครับผมเอาแล้วแกนไม่ออกครับ เอาครับ พี่ซาร่าแกน เปลี่ยนสวยงามครับ เอาแล้วครับ เปียครับ ขวัญจะว่าไงครับขวัญ เมื่อกี้แก่นขยับพี่สิทธิ์ตีโดนแก่นครับขวัญต้องตีนับ1ครับติดนับ2สวยงาม ตกต่ำไปนิดเดียวนึกว่าโดนเต็มใบแล้ว ยังครับต้องตีให้หมดว่างั้นขวัญบอก พี่ซาลายังเหลืออีก1 เม็ดนะครับ เอาแล้วครับ ขวัญ ต้องเข้าคุมให้ได้ครับไม่งั้นมีสิทธิ์เกมไม่เข้าคุมตีอัด เข้าเกมเลยครับพี่ซาร่า จะทำได้ไหมครับพี่ซาร่า ยังครับ พี่สิทธิ์ต้องตีเกมครับอย่างเดียวครับผม เอาแล้วครับ จะว่าไง โดนอ้าว เสียแต้มครับผมโอ้โหช็อตครับ เมื่อกี้เสียแต้มครับตีช็อต เสียแต้มไป1ครับ เบียร์ขึ้น ตามมาเป็น2-5ครับยังไม่เกม ครับ ครับผม พี่ซาร่าครับเข้ามา ยังอยู่ในโซนครับน่าจะยังไม่เปลี่ยน น่าจะยัง เข้ามาครับ พี่ซาร่า นี่ครับทีเด็ดครับทีเด็ดอมแก่นด้วยครับผม เอาละ ขึ้นอยู่กับขวัญแล้วครับ อ้าวสวยงามครับเปลี่ยน
พี่ขวัญตีติดอ่ะ
ตีช็อตตัวเองครับตีโดนตัวเองแล้วแต่ลูกอยู่ครับผม พี่ซาร่า
มาอีกแล้วมาอีกแล้วความตี
เอาตีครับผม ตอนนี้สกอร์อยู่ที่5-2ครับ พี่ซาร่า เบี้ยวไปครับ อ้าวสวยงามครับ
พี่เวีย กี่โมงแล้ว
อ้าว ยังครับผม
ตีได้แต้มตีเปลี่ยน
ได้สองแต้มป่ะเนี่ย
ตีเปลี่ยนครับผม เอาแล้วเบียร์ครับเหลือ2 เม็ด
เตอร์5-0
เบียร์ใส่เต็มใบครับ2 แต้ม
เวียไม่ใช่เบียร์
เบียร์ครับผม สวยงามจริงๆ เอาขึ้นอยู่กับพีซีครับจะคุมอยู่ไหม อ้าวน่าจะ2อยู่หรือเปล่า <laughs> น่าจะ2อยู่หรือเปล่า <laughs> เอาครับผม
วันนี้น้องออกมาแล้วเหรอ
เอาได้แค่2 แต้ม ตามมาเป็น4-5ครับ มาครับผมมาดูกันต่อครับผม สกอร์4-5ครับเวียกับขวัญตามมาติดๆ ใช้สกอร์7 แต้มเกม เวียก็ คุมโซนได้ดีครับ อยู่กับพี่ซาร่าเลยครับผม พี่ซาร่าสวยงามครับ วิ่งแบบนิ่มๆครับผม เอาครับ ขวัญจะว่าไง ตกต่ำไปครับขวัญต้องซ้ำ ให้ได้ครับ อ้าวจุดเดิมครับ เอาครับเอาครับจะทำยังไง <laughs> โดนลูกสุดท้ายครับผม เอาครับพี่ซาร่า ถ้าเข้าได้ พี่สิทธิ์ไม่ให้เข้าครับตีเปลี่ยนว่างั้นครับลูกพี่ซาร่าอยู่อันดับ2สวยงามติดครับผมเกมคาอยู่ครับ พี่สิทธิ์บอกว่าตีเกมตลอด สวยงาม ตีครับผมอย่างเดียวไม่มีอะไรว่างั้น ตีโดนติด อ้าวครับเกมคาอีกครับ3ลูก เหลือลูกสุดท้ายเวียจะทำยังไงดรอปมา เอาเกมครับผมโอ้โหเข้าไม่ได้ครับผม ก็พี่ซาร่าเป็นฝ่ายชนะไปครับด้วยสกอร์7-4ครับผมผ่านเข้าขึ้นไปชิงครับผมคลิปนี้ไว้เพียงเท่านี้ก่อนนะครับไว้เจอกันใหม่ในคลิปหน้าสวัสดีครับผม